ผมหมาน้อย สภาพหมายวันนี้นะครับผม เอฟ สี่ ครับผม มากับจุดเดียวนะครับผมพานขุนแล้วก็พานนาพรมนะครับ ครับผมพานขุนเล่นอาวุธหนักนะครับวันนี้ จะไปร้อยเหรอ <laughs> นี่ครับผม นี่คือรอยกัดมันนะครับ เราดูต่อไปครับ อันนี้เป็นหมายเก่านะครับย้อนแสงนะฮะ หมายเก่าเขาครับผมอันนี้ใส่รกมากครับ เจ็บไม่ใช่ตัวเปล่าไม่รู้นะ หาที่ใส่ยากมากครับ หนามครับหนามดูครับ เต็มแขนครับผม ครับ เต็มตัวครับ นี่จะเป็นรอยขุดนะครับผม รอยคุยกินนะครับ เดี๋ยวข้าวโพดครับผม อันนี้จะเป็นทางนะครับ นะครับ ทางลงมานะครับ มันจะมีตัวหรือเปล่าเท่านั้นแหละ ติดตามตอนต่อไปครับ อันนี้ก็หลังสุดท้ายนะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าเห็นมันเป็นแปลนนะครับผมไม่รู้ว่าอะไรเดินนะครับ ภาพไม้ค่อนข้างจะใส่ยากนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างจะใส่ยากนะครับดูครับ ทิวทัศน์ครับผมยามเย็น ทางกลับนะครับ ใส่เสร็จมาคืนว่ากันใหม่ครับนี่จะเป็นหมายเก่าเขานะครับ จะมีอยู่สามสี่ชุดนะครับผม จะมีทีมงานทีมงานนุ่น ทีมงานโฟมและทีมงานกระดาษนะครับ ตัวนี้เอาไปกินแล้วนะครับผม ไม่มีรอยกัดเลยครับ ไม่เหลือไว้ให้กันมั่งเลยนะครับ คนหาค่อนข้างนั้นเยอะนะครับแถวนี้ ตรงนี้ก็มีแต่น้ำไก่งอครับ น้ำไก่งอ รู้จักไหมครับรู้จักไหมครับน้ำไก่งอครับ เข้าไปใส่ไม่ได้ครับเจ็บ จะเป็นป่ามันนะครับกับป่าข้าวโพดรวมกัน แต่น้ำมันเยอะครับ ใส่ค่อนข้างยาก โอเคครับ ผมคอนแอลไม่ได้ถ่ายนะครับ ผม เต็มๆครับผม ผมยักษ์ครับ ผม เห็นครับ เข้ามาแบบเงียบๆนะครับผม นะครับ ผม ปลดก่อนนะครับ นี่นะครับ เอลเอานะครับ หนูยักษ์ครับ ยังไม่ตายนะครับผมขอปิดชีพก่อนนะครับเพื่อความไม่ทรมานนะครับ ผม เรียบร้อยครับ ขอโทษนะครับผม ผ้าบูทผมเบอร์สี่สิบสามนะครับสี่สิบสามหรือว่าเบอร์ เบอร์สิบเอ็ดครึ่งนะครับผม ดูตัวหนูครับ มาแบบเงียบมากครับ เกือบไม่เห็นนะครับผมรกมากครับผม มาจากทางนู้นครับ นี่ตรงนี้นะครับ ครับผม ขั่วดึกนะครับ หนูตัวมาเกียครับผม หนูมันคลอดลูกแล้วมันไม่เหม็นเนาะ เหมือนหนูท้องคือเอ๊ะเหม็น เอาน้ำสารเลยเหรอ
โอ้ยมันลุ่มแล้ว
หมอปลาด้วยนี่
เอ๊ะ หมอปลาเตะ
หมอปลา
ลุ่มแล้วเพิ่นบ่อยู่แล้ว
ไทยเนี่ย
เอาเว้าทำไม
คนถ่ายแล้วตรงเวาไหม
โอ้ยเว้าไปพร้อมตุ้มคอยที บ่เห็นบัก งูไทย
คนไทย <coughs> คนไทยบอกว่าไงเนาะ
อ๋อวัน
คน คนถึกไทยมันตัวต้องบอก
ที่ถ่ายยังเว้าเลย
บอกไป
เปิดเป็นตากล้องให้เนาะซื้อ
โอ้ ขนดกไง
ผมวันนี้ขนขอนง่ายนะครับเพราะมันหนูมันสดครับ
ไปเกือบ ใหญ่ด้วย
ได้ครับผมผมไม่คิดว่าผมยิงถูกด้วยครับ
ตัวแรกในรอบสิบปี
เกิดหนูเล็กเกิดหนูตัวเล็กจะยิงโดนนะครับแต่หนูใหญ่ผมยิงไม่โดนครับ
ถึงจะผักก้น
อืมเป้าใหญ่
ผมผมเล็งเป้าใหญ่ไง
เหยียบบ่อยู่
โอ้ยไอ้วันนั้นผมเล็งโดนเบ้าตาเนี่ยไอ้เอฟที่สองนะ ใส่เบ้าตาเลย
โอ้สาบเนี่ย
รูปๆคำๆนะครับ รูปคำเรื่อยๆครับ
ไม่จวดเราวะ
มีเขาก็มีครับ
มีเขา
ยินบ่มีเขา อยู่ทงอยู่ทาคือเก่า
ใส่เอาไว้เนี่ยใส่ คุณบ่ใส่ไว้วะ
ข้าววะ อุ้ย
เว้ยตัดคอเลยตัดหัวเลย
โอ้ยเอาปอกมีดออกนี่แม่เนาะ
<laughs> โอ้
ออกไงอ่ะ
เคาะขึ้น ฟันลงทางไหนบ้างกันน่ะ เคาะขึ้น
โอ้ย
โอ้
พ่อเมียคุณบ่อยู่น้ำเหรอเนาะ
กูสับใหญ่เลยยิ่งหาย
ตัดหัวนั่นเลยหูมันไปพุ่นน่ะตัด ก็เขียวเหย้าวะ
ครับผม
คุณ
เหลือเครื่องนึงตัวเลย
ขั่วดึกนะครับ
โอ้ดึงดึงไปรถ
ผม
ดึง
หนูตัวเดียวครับผมก็เต็มหม้อครับ
สองแล้วนี่
กินไงให้เหลือครับ
เอารสดีใส่ไรกันนัว
นี่ครับรสดีครับผม
แต่พวกเราลุงเอามงอยู่รถเอาปลาแดกใส่หน่อยหนึ่งได้ว่าไงว่าไง ตุมันมันมันอันนั้นวะตุ อ่อนวะ
เข่าอยู่
เนี่ยอ่อนบ่นี่คุณ
อันไหน
นี่ ก็ดีตี
เรายิงไม่ไกลหรอก ไม่ผมยิงตัวเมื่อกี้มันอยู่แค่นี้เองเนาะ
ถือถือ
ประมาณหม้อเองเนาะ
บาทนี้ถือได้แล้วบาทนี้
มันบ่มีหอดอัน
จุ๊บเลยแล้วบาทนี้
ครับอาวุธนะครับ อาวุธประจำกายครับ ผม
ปืน เขาเอิ้นปืนผา
ปืนผา
ปืนยิงหนู ที่ปากงามเลย
อันนี้ปืนคู่กาย ผมผมลอยเข้ามาครับ
ไม่ได้ไม่ได้ซื้อ
ได้หรอว่าจะ
ไออันที่ผมซื้อผมไม่ใช้ครับเพราะมันไม่แม่นครับ
โก้
นี่ครับ ลูกเหม ลูกเดียวครับ
เฮ้ยเกินงบเราบานตัว สามกุ้ง สองหมื่นแล้วเนาะ ตกไปเท่าไหร่ละบาท
ครับผมสูตรบ้านน้อยนะครับ สูตรอีสาน สูตรอีสานเหนือครับ
เหนืออีสาน
ใส่เลยนะเขาเรียกว่าอะไรนะ บักแข้ง
บักแคนบักบักแข่งบักแข่ง
บักแข้ง
บักแข้งครับหรือภาษาไทยเรียกว่ามะเขือพวงครับ
เขาจะว่ามึงไทยบ่มึง โอ้ไฟแบบ
ใส่ผักอันนี้นะครับผมใบกะเพราแล้วก็ ผักไส้ครับ
หนาวนะครับเด้ออยู่ภาคเหนือครับอยู่ภาคเหนือ
หรือภาษาไทยเรียกว่ามะระขี้นกครับผม
อยู่เชียงรายอ่ะ แต่ว่าหากินพะเยา
ครับ ผม
ไปหมด
ผักใส่ยักษ์
บรรยากาศมื้อนี้ขึ้นร้อนแต่เนาะ
หวานนะวะ
ครับผมวันนี้ร้อนครับวันนี้
เมื่อคืนนี่ให้เราหอนครับ
ไม่หนาวครับ
เชียงรายไม่หนาวเด้อ
ขั่วแบบมีน้ำครับผมเอาไปซดน้ำครับ เชฟขุน ซุมเมียป่าครับ
คุณไปเลี้ยมเหนียวให้ได้ทุกคุณเด้อ
ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ สำหรับขั่วหนูสูตรเชียงรายครับผม
เอา กิน
นี่นะครับ โอ้โห กินไงให้เหลือนี่
นี่มีตู้
ข้าวเจ้า
โอ้ยมึงกินข้าวเหนียวนี่เนาะ
ข้าวเจ้าก่อนกินข้าวเจ้าก่อน
ไม่เป็นไรกินข้าวเจ้าวันนี้
ข้าวเจ้ากับขั่วหนูนะครับโดยเชฟขุน
เผ็ดบ่ล่ะคุณจังหน่อย
เดี๋ยวพอดี
เอาบ่ได้เตะ
เอาเลย
อืม มาครับ
จวดจวด
พี่น้องครับ
ก็เลยมักซ้อนนี่ก็เอา
ครับผม
โทรปาก
เอาปาก
แม่มันเนี่ย เบิดจำนั่น
เอาโล
เอาให้เจ้าที่แล้วครับ
ให้ด้วยไปเลี้ยงไหม
ให้ตัว
ผู้ใดผู้ใดเอาให้ครับผมผม
ให้ไปคุณ
คาอยู่ครับ
ไอ้ตัวเลี้ยงอ่ะ
เอาให้เอาเลี้ยงคนนี้
เลี้ยงตัวผู้ใดเลี้ยงมัน
เมื่อวานเนี่ยนะมันก่อนหน้าเลี้ยงหมาเนาะ
เอาเลี้ยงเลี้ยงก็ได้ท่านเลี้ยงคำบักใหญ่เลยเอา คำอูเลย
ตอนตอนตอนหน่วยนะ
นี่ ฮะ
เดี๋ยวพูดละ
คนคนละเศร้า
เศร้าสามสิบ
มาเศร้าโตนะครับผม
ยังหน่อย
จะได้หนูมา
เอาเอาใส่นี่เลย
ให้พี่น้องได้เบิ้งกันนะครับ
เอาเอาผักผักผักพร้อมเด้อเนี่ยพ่อเออ
ได้หนูหลายๆครับ
เนี่ยพ่อเอาเอา
ผมเลี้ยงเจ้าที่ก่อนนะครับ
สันสัน
พูดละหน่อย
เจ้าที่เจ้าทาง บ่ง
เอา
บ่งสุดท้ายดินแบ่งกันบ่เนี่ย
เอาพูดละหน่อย
เจอ เราหมดตั้งแต่ยันหมูรอบแรกนะครับ ตายแล้วมือเป็นที่ตั้งไหนเนี่ย
อืม แปะแล้วมือน่ะ
ครับพี่น้องครับผม
แปะแล้วอยู่ลุงดื่นน่ะ
น้ำเปล่าครับ
มันต้องต้องต้องเอามาก่อนเด้ เอ้ยจับมือเขา
ผม โอ้โห
รสชาติโต
โอเคครับผมกินข้าวก่อนนะครับ ครับผมงานอีกหนึ่งแต้มครับผม ใส่กางกระบาลครับ แอลครับ หนูใหญ่ครับ ไม่รอดครับผม หนูตัวเมียนะครับ ไซส์ใหญ่ ผมโทษนะครับผม แอลมานะครับผมอันนี้เป็นหมายเก่าเขานะครับ ดูสภาพหมายนะครับ ติดตามต่อไปครับ มันจะดูงงๆหน่อยนะครับ มาดูหมายนี้ครับ หมายนั้นแอลนะครับ แล้วหมายถัดไปเป็นยังไง เอากลับหาย โอ้โห ไม่รอดครับ เต็มคอครับผมหนูยักษ์ครับ โอ้โหป่านี้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ กดแป๊บนึงนะครับ นะครับไซส์หนู โหป่านี้มีแต่หนูใหญ่ๆนะครับ มองแล้วกันโดน ถูกกัดมานะครับผม ตอนต่อสู้ครับ หนูยักษ์ครับ ติดตามงานต่อไปครับผม ใส่ตรงไหนมั่งวะเนี่ย ลืมครับลืมที่ใส่ครับผม กลับลั่น ไม่รอดครับผม แต้มสี่ของวันครับผม หัวแตกครับ เหยื่อข้าวโพดนะครับ รอยคุยรอยอะไรครับผม กดแป๊บนึงนะครับ กับนี้อยู่ดีนะครับ กับนี้ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อ้าวเจอแล้วครับ แต้มที่ห้านะครับ ลากกลับนี้ครับ ขอปลดตรงนี้นะครับผม แต้มห้าครับ นี่ครับ สรุปยอดนะครับ สรุปยอดนะครับ อันนี้คือยามรอบดึกนะครับผมแล้วก็จะนอนแล้วครับ ครับผม มันก็จะมีหนึ่ง อันนี้ยิงกลางกระบาลนะครับ แอล ครับ สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปดตัวนะครับผม พรุ่งนี้เจอกันครับ รอบกู้ครับ เช้าแล้วนะครับผม เช้าบรรยากาศครับผมตอนเช้า ผม กู้กลับนะครับ เดี๋ยวดูนะครับผมว่าจะได้กี่ตัวครับวันนี้ เช้านี้ เสียงไก่ป่าครับขัน อันนี้ไก่บ้านครับผม ไก่ป่าอยู่ทางนี้ครับ นี่นะครับผมหมายนี้ครับผมถ่ายรูปเมื่อวานนะครับ แกะก่อน ตัวสักก่อน ผมนี่นะครับ เสร็จครับ
เดี๋ยวหนูห้องกันเดี๋ยว
ดูผลงานนะครับผมเห็นไหมเนี่ย
บ่วงขาดได้เซี่ยวแม่ง
ผลงานนะครับ ทั้งคืนครับผม
เขาอยู่เด้บ่วงก็ได้
ตัวนี้น่าจะเป็นหนูหวายนะครับ
โอ้ตายไปไหนมันก็ยังว่าหูดลงมาจังซี่มันก็หูด
ครับ ลูกหนูหวายครับ
ซึ่งมันก็เข้าที่
หรือเปล่าไม่รู้นะ
สีแตบตรงนี้
ผมผลงานครับ
เจ้าต้องมีเหรอหนู
รุ่นเดียวกันเบิดเลย
เราเน้นปริมาณครับผมเราไม่ได้เน้นขนาดครับ
มันทองอยู่นี่ไงเติบอยู่เนี่ย
เอ๊ะ อยู่ผู้ถามีแต่หนูตัวนี้แหละ
อืม
มันบอก มันขาด
นี่นะครับ
ตัวใหญ่ก็มีอยู่
ใส่เบิดบ่ล่ะสงไพ่
ครับผม มันหลกขนนะครับ อันนี้หนูน้อยกับหนูท้องขาวนะครับผม อันนี้น่าจะเผาครับนี่หลกเสร็จ ผลงาน นกปากห่างนะครับผมผลงานเมื่อคืนครับ
ทีมงานนกปากห่าง
อันนี้ยังไม่ตายครับติดบ่วง
บ่เป็นบ่
เป็นหยัง
ปลาโลมาที่เทียได้น้ำบ่ฮ้อนฮ้อนน้ำพ่น นี่มันพ่นมาก็มาเอาผมเบียดตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นขึ้นขึ้นเลย
บ่วงสี่ตัวนะครับ ผม